สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกินได้ก็กินนะฮะวันนี้เราจะมารีวิวน้ำที่เป็นกระแสที่โด่งดังที่สุดในตอนนี้นะครับ ก็คือน้ำวิตามิน water นะฮะนี่ฮะรูปร่างของมันนะครับ มันจะมีสองอย่างนะครับ คือเป็นวิตามิน B แล้วก็วิตามิน C นะครับ เราจะมาดูว่าสองอย่างเนี้ยทำไมมันรสชาติเป็นยังไงทำไมมันถึงกระแสโด่งดังมากนะครับ ผมจะบอกว่าที่บ้านนะครับ ที่หาดเสี้ยวเนี่ยที่ศรีสัชนาเนี่ยมีเซเว่นทั้งหมด สี่ที่นะครับ จะบอกว่าบางบางที่นะฮะหมดเกลี้ยงนะครับ ไม่รู้ขายดีอะไรนักหนานะครับ ถามพนักงานพนักงานบอกว่ามันเป็นของสินค้ากระแสมันจะขาดตลาดบ่อยนะครับ ตอนนี้ครับที่เซเว่นนะครับที่เซเว่นมันอยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะครับ จะอยู่ที่สองขวดสามสิบ บาท ปกติแล้วมันจะเป็นขวดละ สิบเจ็ด บาทครับ มีทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะฮะ นี่เราจะมารอชิมกันอ่าผมบอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ถ้าเกิดมีใครอยากให้ผมเข้าทำโฆษณาให้รีวิวให้ก็ติดตามแนะนำมาได้นะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ทางแฟนเพจก็ได้ครับ หรือว่าทางใต้ YouTube นะครับ นี่ฮะ เรามาชิมวิตามิน B ก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง เขาบอกว่านะครับในนี้วิตามิน B เครื่องดื่มน้ำเก๊กฮวยผสมวิตามิน B นะครับ อันนี้เป็นวิตามิน C เอ่อวิตามิน B รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ นี่ฮะวิตามิน B
เฮ้ยกระเป๋าใครร่วง
วิตามิน B นะฮะ รสชาติมันจะเหมือน เหมือนเป็นน้ำเก๊กฮวยเลยฮะเนี่ย อืมนะฮะ น้ำเก๊กฮวยเขาบอกว่ามันจะใส่ทั้งหมด บี หนึ่ง บี สาม บี ห้า บี หก บี เจ็ด บี เก้า บี สิบสอง นะครับ มีสารอาหารหลายอย่างเลย ส่วนสรรพคุณนั้นลองไปซื้อมาทานดูนะครับ ซื้อมาดื่มดูว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็อ่านดูนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูวิตามินซีกันบ้างนะครับ วิตามินซีครับ
ตีก็ลงกับไอ้
วิตามินซีเป็นยังไงครับ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน แล้วมันเจอไอ้
วิตามินซี อืม ผมว่าวิตามินซีอร่อยกว่าเยอะฮะ วิตามิน B มันกลิ่นเก๊กฮวยเยอะเกินไป วิตามินซีมันจะเป็น
คุมคนละคนหนึ่งสอง
กลิ่น honey lemon นะฮะ เป็นกลิ่นน้ำผึ้งมะนาวนะครับ สองอันนี้ผมให้วิตามินซีอร่อยกว่าครับ เพราะว่ามันจะออกหวานๆน้ำผึ้งมะนาวมากกว่านะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็ลองไปซื้อทานดูนะครับอาจท่านอาจจะชอบเอ่อ B มากกว่า C ก็ได้แต่ผมให้ C มากกว่านะครับ เพราะว่า C น่าจะอร่อยกว่านะครับ ไปซื้อซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา น่าจะมีทุกสาขาแหละถ้าเกิดมันไม่หมดก่อนนะครับ ก็หมดแล้วฮะ วันนี้ก็มารีวิวน้ำนะครับ วิตามิน B กับวิตามิน C นะครับ ก็ฝากทุกคนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะฮะ ช่องกินได้ก็กินนะครับ ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามคลิปหน้าเราจะมารีวิวอะไร ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ